ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อย่างที่ทราบกัน ตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของซีซั่น2แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ Frangkey จะพาไปชม 3 เกมสุดท้ายของ Frangkey นะครับ ที่เล่นในซีซั่น2นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ด่านนี้นะครับ เป็นด่าน Dragon Gate นะครับผม โอ้โห เป็นด่านที่ผมถนัดอะครับ ชอบมาก มั่นใจได้เลยว่าตอนนี้ยังไงก็ชนะนะ พูดเลย เคยฝึกด่านนี้นี่บ่อยมากๆเลยนะ ประมาณ 200-300 รอบเลยอะตอนที่ฝึกเลี้ยงความเร็วอะไอที่เลี้ยง boost นะครับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คือฝึกบ่อยมาก โอเคครับผมเริ่มมา snap มา advance advance อีกทีครับผม โอ้โห โชคดีแน่ต้นเกมไม่ได้ชนใคร สามารถขึ้นมาได้สบายๆครับ เอ้า โอ้โห DYI ทักมานะครับ แต่ไม่เป็นปัญหาครับ บังนิดบังหน่อย ไม่เป็นปัญหา ปวดใจ อ๋อ เขาไปเปิดกล่องรถคัสเอมาครับ ยังไม่ได้นะ เข้าใจความรู้สึกของคนกินเกลือนะครับ มันก็จะเค็มๆหน่อย ไปครับผม เราต้องเพ่งสมาธิอยู่กับเกม เราจะไปไหนไม่ได้ นี่ครับผมต้องเลี้ยงความเร็วให้ได้300นะครับ เลี้ยง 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 เห็นไหมครับ300 กิโลเมตรตลอด สวยครับผม จังหวะนี้ สวยมาก ปึ๊บ พุ่งขึ้นไป ต้องดิฟล่วงหน้าก่อนนิดนึง โอ้โห โอ้ชนนิดนึงนะครับ ถูกต้องตามหลักยุทธศาสตร์ ไปครับผม ตอนนี้ข้างหลังนี่ห่างกันเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเล่นไม่พลาดอะไรนี่ศัตรูไม่น่าจะตามมาทันเลยนะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ไปครับ advance drift รัวๆ ตอนนี้ศัตรูหายไปจาก map เราแล้ว ไม่เป็นไรครับโอ้ยโอ้มันไหลนิดนึงนะพลาดนะครับ แต่ยังห่างอยู่ยังห่างอยู่ quick drift เพิ่ม nitro หน่อย over drift ไปเรามาดูเลี้ยงได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยังเลี้ยงความเร็ว300ได้อยู่ครับ สุดจริง1 drift ล่วงหน้านิดนึง โอ้โห perfect ครับ ตอนนี้สุดยอดจริง โอ้โห1นาที44สุดจัดตอนนี้ก็น่าจะขึ้น Supreme 600 600 กว่าดาวนะครับ600 กว่าดาว ไม่รู้ว่า 600 เท่าไหร่ แต่ก็ยังสู้ไหวอยู่นะ ยังสู้ไหวอยู่ไม่ได้แบบว่าเหนื่อยหรือว่าตึงจนเกินไปนะอาจจะเป็นเพราะด่านนี้ที่เล่นเนี่ย เป็นด่านที่เราถนัดด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่ชัวร์นะครับ ก็เลยแบบไม่ได้แบบตึงจนเกินไป อ๋อ610 ดาวครับผมป้าจัดไป615 ดาว สวยๆ เก๋ๆครับเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยชวน DYI มาเล่นด้วยดีกว่า เล่นคนเดียวมันไม่สนุกอะครับ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า อยากใส่เดี่ยวกับเพื่อนตัวเองอะครับ อยากใส่อะครับ อ้าวเดี๋ยวพิมพ์ผิดเออช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเราไลฟ์อยู่นะ จริงๆนะครับชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยมันช่วยหาห้องไวขึ้นนะครับ เขาไม่ตอบกดเลยครับไป อันนี้เป็นด่าน City 11 นะครับ City 11 แต่ไม่ใช่ City 11 ธรรมดานะเป็น City 11 แบบ Mirror โอ้ พูดตรงๆนะครับด่านเนี้ย พี่คนเล่นกาก กากมาก ถ้าเป็น City 11 ธรรมดานี่โอ้โหบอกเลยครับนะใครก็ได้อะแต่ Mirror นี่โอ้โห เล่นไม่เป็นจริงๆนะโอเคไม่เป็นไรมาลองดูสักตั้งมา DYI ก็ DY โอ้โหชน โอ้โหตุบตับตุบตับ นึกว่ากองบริการที่ไหนได้ โอ้โหแม่งโดนรอบสังเราโดนรอบสังหารนี่เองโอ้โห มันชนกันเยอะนะ เวลาเล่นกับคนที่แบบว่าฝีมือเก่งๆหรือแบบฝีมือพอกันเนี่ยคือความเร็วมันเท่ากันอะแล้วมันเบียดกันเยอะจัดอะ snap เป็นหนึ่งที เอ้ยไม่ใช่ snap quick drift advance ไปครับผม advance ไปยาวๆโหตอนนี้ที่หนึ่งแล้วนะถ้าเกิดไม่พลาดอะไรก็ยากครับเอาพี่ลงยากอะบอกเลยถ้าไม่พลาดอะไรไป ยาวไปครับยาวไปโอ้ ความเร็วตกเลย ไถข้างสีข้างถลอกหมด ไปครับผม พี่อาจจะเล่นไม่ค่อยดีนะครับผมเมื่อวานนอนน้อยครับ นอนคนเดียวแฮ่ <laughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ยไปครับผมยาวไป advance ไปเรื่อยๆ ที่สองนี่คือเหมือนแบบ รักเรามากอะครับตามแบบตามติดไม่ปล่อยเลยอะ ตามติดไม่ปล่อยเลยจริงๆครับไป ที่สองกับที่สามนี่คือยังเบียดเบียดกันอะตอนนี้เราไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะเขาดูดิเขาดูถ้าดูที่ map ตอนเนี้ยคือเขาเบียดเบียดกันชนกันอยู่อะโอ้อย่างนี้สบายเลยครับเราลอยลำแล้ว ที่สองที่สามก็ ไม่น่าขึ้นมาได้อะเอาโอ้โหไอมันขึ้นมาที่สองแล้วว่ะเอาเรื่องว่ะ อย่ายอมอย่ายอมอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ drift ไปเรื่อยๆครับผมเลี้ยงความเร็วดีแล้วดีแล้วทำต่อไปอย่าอ้าวอุ้ยเสียว drift ไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดว่าแบบใครดูออกเนี่ยรู้เลยว่าแบบ drift ห่างโค้งแบบโอ้ห่างโค้งจัดอะ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ถนัดจริงๆด่านเนี่ย ว่าจะฝึกอยู่นะแต่แบบ ขี้เกียจ ไปฝึกแบบด่านยากๆดีกว่าพวกด่าน4ดาว5ดาวอย่างเงี้ยอันนี้มัน3ดาวมันก็พอแบบทูๆได้ไถได้ไง คือวิ่งคือเล่นปกติเล่นได้แต่แบบเราไม่รู้ลายวิ่งที่ดีที่สุดไงสำคัญนะครับลายวิ่งสำคัญนะไปครับผมใกล้เส้นชัยแล้ว แต่เข้าเส้นชัยแบบ ธรรมดามันดูแบบเด็กๆไหมครับนะเรามาถอยหลังกันเนี่ยถอยหลังเดี๋ยวยศสุพิมพ์แล้วไงอะถอยหลังได้ละกันนะครับ มาดิครับมาเอ้ยไม่ แม่งถอยหลังตามได้ว่ะโคตรกวนตีนเนี่ย นี่ถอยหลังตามเฉย แหมเอาเรื่องนะครับผมตอนนี้สุดยอดไปเลยเย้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 ยโคตรกวนเลย ฮันแน่มีฮันแน่มีฮันแน่ชอบเล่นเครื่องเปล่าด้วย โอเคครับผมตาที่2ผ่านไป เล่นนะไม่เหนื่อยแล้วครับพูดเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย คอแห้งหมดแล้วนะครับปาครับผม620 ดาวละ ไปเราไปดูเกมสุดท้ายของวันนี้กันของ ตอนนี้มันก็ใกล้จะรีแล้วนะครับผมอีกประมาณนิดๆหน่อยๆชั่วโมง2ชั่วโมงก็ใกล้รีแล้ว ก็เลยว่าอ่ะเกมสุดท้ายแล้วกันเนาะกำลังดีครับผมกำลังแบบเขาเรียกว่าไงกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม อ่ะ รอบนี้กดกัน3คนนะครับรอบนี้กดกัน3คน ขำคนมันกวนไงมารอบที่3นะครับโอ้โหด่านนี้ บอกเลยนะในบรรดา4ดาวเนี่ยด่านนี้แม่งเล่นโคตรกาก เล่นแบบกากจ้าดคือถ้าเกิดพลาดทีนี่คือเสียไงคือถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้อยู่แต่ว่ามันพลาดบ่อยอะครับมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อะ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่พลาดเลยนะแหลมแล้วด่านนี้เจอในแรงโคตรบ่อยปะเริ่มเลย go snap ไป1ทีครับ snap ไป1ทีลงข้างล่างเดี๋ยวข้างบนคนเยอะไม่อยากเบียดนะ คนอื่นอาจจะชอบขึ้นบนแต่ผมชอบลงล่างนะครับ ผมชอบอยู่ข้างล่างมากกว่าโอ้ ชนโหดเหมือนโกรธใครมา ไป ลงผมถนัดลงข้างล่างมากกว่านะครับขึ้นข้างบนไม่ถนัดจริงๆนะเลยเลือกลงข้างล่าง เบียดกันจี้เป่งไอ้หนีไปแล้วโอ้โห ไอ้หนีไปไหนรอก่อนเหมือนรีบอะครับ เหมือนรีบอะครับมาตามมาตามมาติดติดตามมาติดติด ตามมาติดติดแล้ว อย่าพลาดละกันอย่าพลาดละกันอย่าพลาดละกัน ถ้าพลาดผมแซงนะครับ เอาละเอาละเริ่มใกล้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 ทีละนิด เริ่มใกล้ทีละนิดโอ้โหเมื่อกี้เสียหลักนิดนึงนะครับ ไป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 เอาแล้ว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  เมื่อกี้เขาหน่วงดิฟนานเกินไปนะเอาแล้วชนแม่งเลยรถเราแข็งกว่านะครับ ไป แซงดีแซงดี จังหวะนี้ต้องแซงแล้วต้องแซงแล้วโอ้โห ได้เอ้าสแนปไม่ติด พอได้เปรียบก็ นะทำให้ตัวเองเสียเปรียบนะครับผมไป แอดวานซ์ไม่ติดครับ ชน น่าเสียดายดิฟโอ้โหรู้เลย โอ้โหขับอย่างนี้รู้เลยครับตั้งใจชนเห็นปะ เขาไม่ดิฟเลยอ่ะเขาตั้งใจชนผมเลยอ่ะโอ้โหเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ จบแล้วครับท่านผู้ชม สายตั้งใจชนชัดๆเห็นปะเข้ามานี่พี่แกไม่ดิฟเลยพี่แกชนเข้ากลางลำเลย ไอ้แม่งไม่เข้าไงครับถามหน่อยคันเร่งเสียอ่ะไม่เข้าอ่ะฮะคันเร่งเสียอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็น3เกมสุดท้ายนะครับก่อน ซีซั่น2จะจบลงนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝาก live stream ด้วยนะครับของ Frangkey นะครับที่ Nimo TV นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูสวัสดีครับ